ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะมาดู mod เกี่ยวกับอาเลนนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครดิตช่องไว้ใต้คลิปนะครับผมนะเป็นช่องที่เป็นคนทำ mod นะครับผมนะก็เป็นคนไทยแหละนะครับผมเนาะก็เป็นน้องที่รู้จักด้วยนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะว่าเขาทำ mod เกี่ยวกับอะไรครับผมนะครับก็คือแบบประมาณว่าเป็นรีวายอะไรอย่างนี้นะครับเกี่ยวกับ Attack on Titan นะครับผมนะเราดูดีกว่าว่าอาเลนกับรีวายเนี่ยมันมันมันเหมือนกันยังไงว่าอะไรอย่างงี้แล้วรู้ว่าเขาไปทำอะไรมานะทำมงทำ mod อะไรมา การตีปกติก็ฟันปกติเลยใช่ไหมผมรู้สึกมันเร็วขึ้นด้วยปะโอ้ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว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  โอ้กลายเป็นกลายเป็นฟันแบบรอบตัวแทนเหรอประมาณนี้นะครับผมนะเชี่ยเอ้ยเหมือนรีวายอยู่นะทุกคนตียูสองอะ เฮ้ย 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 skill สองเป็นของอันนี้เหรออะไรอ้อยเอ้ยเอาแอนิเมชันไม่มีเหรอ <laughs> ดูดิ อ๋อเหมือนอาเลนไงอาเลน อาเลนที่มี skill อ้อย <laughs> เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร แบบอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะครับผมเอ้ยแต่มี skill หนึ่งแบบโดดใส่ด้วยทุกคนเดี๋ยวดูนะ อ๋อ skill bug เลยเหรอ <laughs> เอามีอันนี้แทนเหรอเดี๋ยวลองดูดิ โดดใส่ได้ครับผมเนี่ยแล้วก็ฟันฟัน อืมอืมอ๋อเนี่ย skill หายละเนี่ยแล้วก็สามารถใช้ skill สะบั้นคอตามปกติ เอ้ยเอาเอาเกมค้างเลยเอา เอาเอาเอามาแล้วมาละ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
อืม
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
อืม อืม แล้วทำไม skill อ๋อมันต้องตีสักพักหนึ่งอ๋อ ทำไมผมรู้สึกว่ามันเล่นยากกว่าเลยดีวะ ไอ้ตัวมันกระจอกกว่าเลยดิ ผมรู้สึกผมนะ เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยเฮ้ยตีครบสี่ครั้งมันจะ warp ไปข้างหลังทุกคน ดูดิ เฮ้ยเอาเอาเอา อ๋อพุ่งพุ่งพุ่งฟันด้านหลังอุ้ยฟันหลังคอ ไอ้เหี้ย ไอ้กูว่าเล่นยากกว่าเดิมอีกใช่ไหมเงย โอเคเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูก่อนเนี่ยมันจะพุ่งไปฟันด้านหลังนะเห็นปะ ไอ้เชี่ยกูผมว่ามันพิ้วอยู่เนี่ยเอาเรื่องอยู่เนี่ยผมว่าตามจับตามจับตัวมันยากอยู่อย่างงี้เชี่ยดูดิ เชี่ยไม่ฟันเป็นฟันหลังคออืมอืม เอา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 เกมค้างเลย เฮียกูจะบริแบนไหมเนี่ยเฮ้ยมันมันแบบ mod แบบโจ่งแจ้งเกินไอ้เฮียเอาเอาค้างเลย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนแบบว่าผม skill สองแล้วมันตีได้ปะ โอ้โอ้โอ้กูปวดหัว เฮ้ยตีได้ตีได้ เฮ้ยไอ้เฮียเท่ อารมณ์แบบว่าเฮ้ยผมอยากรู้ว่ามัน มันปาแล้วแบบ โอ้มันกด skill แบบปาดแบบไม่ได้นะถ้าแบบว่ากดสลิงถ้ามันกดสลิงแล้วก็แบบว่าปาดแบบ ปาดแบบ skill หนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เนี่ยถ้ามันสลิงเสร็จแล้วปาดแบบนี้ได้อ่ะอย่างเงี้ยเท่เลยนะเอาเอาเอาค้างเงี้ยเอา เอา เอาเอา เอาเอาเอา เหี้ย เอาใช้ skill ไม่ได้เฮ้ยเป็นไรเอาเกมกูไปแล้วเอา <laughs> mod เอาโอ้โห โอ้โหว่าตัวเกมอาจจะงงนะครับผมนะ โอ้โหใช้ skill ไม่ได้เหรอใช้ skill ไม่ได้แล้วทุกคนเอาเจ๊งเลยเฮ้ยเอา ulti เอา ulti ก่อหัวตามปกติ อ่ามาละมาละมาละ ฟันฟันได้ปะผมอยากรู้ มันเหมือนมันจะฟันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟันได้ เฮ้ยเท่นะ
วันหนึ่ง
แต่มันอ๋อ
จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อ่ะ ถ้าผมแบบสลิงปุ๊บแล้วฟันปุ๊บ เหมือนเหมือนมันจะ bug เร็วทุกคนเออ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ เอาของโหดๆดูนะ ผมจะสลิงแล้วลองฟันแบบเท่ๆเหมือนรีไวล์ดู
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เอ้ยไม่ถึงฟันเนี่ยประมาณนี้ครับผมเนี่ยแล้วก็ว้าไปฟันด้านหลัง อ่ะอ่ะอ่ะแค่นี้เอง <laughs>
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของ
ผมจะผมพยายามจะสลิงแบบเหมือนอุปกรณ์เครื่องย้ายสามมิติทุกคน
อยู่ด้วยกันก่อน
<laughs> กูว่าเดินไปดีกว่านะ ไอ้ยมันมันไม่ตรงนะนี่สลิงมันใช้ยากจังอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติ อ๋อเหรอหรือว่ามันจะไปตามที่เราหันหน้าวะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เนี่ยผมพยายามแบบกอดตรงนี้นะแต่มันก็ มั่ว ฟันฟัน ดึงมาไม่ได้เหรอโห เนี่ยถ้ามันมาสลิงไปแล้วผม skill นี้ได้นะผมว่าเท่เลยมันเหมือนตัวอะไรวะใน ใน Mobile Legends เลย เอาค้างเลย
อด เป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้อง
ulti ก็เหมือนอาเลนนะครับผมนะปกติเลย เราดูดิ เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ยกูโดนกูโดนให้แล้วทำไมเกาะฝั่งตรงข้ามได้วะ เอ้ยฝั่งตรงข้ามได้เกาะเอ้ยไม่ใช่ละไอ้เหี้ย <laughs> กูโดนใส่แต่ฝั่งตรงข้ามได้เกาะหมายความว่าไงเอาแล้วเกมกูไปอีกอะ โอ้ยบ้านบ้านบ้าน เราจะใช้อุปกรณ์เครื่องย้ายสามมิติแบบพิวๆเหมือนรีไว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยไปดิ
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยการตีปกติประมาณนี้นะครับผมนะผมว่า
บุกทะลวง บุกทะลวง
โอ้ยอุปกรณ์เครื่องย้ายสามมิติเป็นไง <laughs> อ้อยก็ทำได้วะอย่างงี้ เอาค้างเลยเกม เอา ผมมันบักบักหน่อยนะผมว่านะ โอเคนะครับผมนะหลักๆก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมนะอย่างที่เห็นก็คือแบบ ที่มันมีปรับมาใหม่ก็คือแบบเวลาตีปกติมันจะพุ่งไปด้านหลังแล้วก็ฟันหลังคอไททันอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยนี่เดี๋ยวผมให้ดู เห็นปะเนี่ยปะพุ่งไปฟันหลังคอเห็นปะพุ่งฟันหลังคอพุ่งฟันหลังคอเนี่ยประมาณนี้แน่ตีครบสี่ stack นะครับแล้วก็พุ่งไปฟันหลังคอแล้วก็ skill หนึ่งน่าประมาณนี้นะ เอ้ยบางครั้งก็แบบนี้เลยเนี่ย ประมาณนี้ skill สองนะครับผมนะก็คือ เอ่อใช้ สลิงนะครับหรืออุปกรณ์เครื่องย้ายสามมิติแล้วก็ใช้ skill หนึ่งของอ้อยได้นะแบบโดดพุ่งใส่ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยแล้วก็หลังจากที่โดดใส่ให้เวลาตีปกติสักพักนะครับผมใน skill ก็จะกลับกลายเป็นของอาเรนแล้วก็สะบั้นคอได้นะครับผมแต่ว่ามันจะติดตรงที่มัน bug อย่างเงี้ยดูดิเห็นปะ เออมัน bug อย่างงี้ แล้วก็แบบมันชอบค้างอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมนะแล้วก็ ulti นะครับผมนะฮะก็เหมือนอาเรนปกติเลยนะครับผมนะแล้วก็แถมนะฮะโดดไปปุ๊บฝั่งตรงข้ามได้เกาะได้ดูดิเชี่ยมึงใจดีจังวะ เนี่ยประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ โอเคนะสำหรับ <laughs> mod รีไวนะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็อุปกรณ์เครื่องย้ายสามมิติค่อนข้างที่ใช้ยากนิดนึงนะครับผมนะผมว่า
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เฮ้ย คือมันคือเวลาเราโหนเนี่ยคือมันจะไม่มันจะไม่ไปตามที่เราแบบเล็งไว้นะมันจะแบบ มันจะไปแบบตรงหน้าที่อาอาเรนมันหันหันหน้าอยู่อ่ะเออดูดิเห็นปะ เห็นปะ แต่ว่าผมชอบตรงที่ว่า ดูดิเอ้ยเดี๋ยวลองฟันกับฮีโร่ดิดูดิเห็นปะมันจะพูดฟันด้านหลัง ดูดิ ดูดิเชี่ยคือแบบเฮ้ยมันโกงอยู่นี่คือแบบว่าเราแทบแบบไม่ต้องกดเดินเองแล้วมันพุ่งให้เองเลยอ่ะ โอ้ยเจนดิ เดี๋ยวดูนะดูนะผมแทบไม่ผมไม่ได้กดเดินผมจะกดตีปกติดูนะ ดูดิดูดิ เอาค้างค้างค้าง เห็นปะเห็นปะ คือผมไม่ต้องกดเดินเลย ดูดิมันตามมันตามมันตามเองอะเอาเฮ้ย <laughs> ประมาณนี้เห็นปะเห็นปะไอ้เหี้ยมันแบบมันล็อกแลกอยู่เนี่ยมันแบบซอกแซกอะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เอาไม่ไปต่อเหี้ย
บุกทะลวง
ฟันกลางอากาศนี่ไงเห็นปะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับมอดตัวนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ไม่น่ามีอะไรละนะครับผมนะก็บายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย